เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ทดสอบสังคมกัน <laughs> ทดสอบสังคมแฝงกัน ดูสิว่าจะมีใครไม่ยิงผมบ้าง <laughs> มันก็คงจะยากอยู่พอตัวแหละโอ้โอเคมา เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ โอ้ เกิดแถวนี้ว่ะ
Hi.
เฮ้ย พี่บอด ไอ้เป็นยังไงนี่ครับ <coughs> สำบายดีน้องเอ้ยเผื่อปืนพี่สวยไหมอู้ไอ้ปืนโคตรไอ้ปืนโคตรไอ้ว่าปืนไอ้โคตรงามเลย <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ใจเย็นอ๋ออ๋อดิกดิกไปพี่ไปเลย จักอีหยังเขา โอ้ บ้าบ่ โอ้ยมานี่มานี่อะไรลาวล่ะ พูดพูดไปทางพูดไปไม่ไม่ไม่ไปซอยโยไปต่อน้องนะ โอ้ยแค่นั้นแหละครับเอ่อผมก็ได้เดินเวียนรอบๆดูเออยังไม่มีใครมานี่หว่าโอ้ยกระตุก
You.
อะไร พูดอะไร เฮ้ย อะไร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาปืนก่อน โอเคทางไหนอ้ายมื้อนี้สำบายดีบ่บายดีน้องเอ้ยบายดีนู่นนู่นน้องเล่เล่แต่นู่นเบิ่งหยัง มีหยังนู่นไม่รู้ก็วิ่งอยู่นู่นอ๋ออ๋อเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว โอเค โอเคครับ ผู้โชคดีรายแรกของเรามาแล้ว โอเค มา เดี๋ยวผมจะแกล้ง เอ่ออ๋อเดี๋ยวกดผิดกดผิด โอเค มา เดี๋ยวผมจะแกล้ง เอ่อ เป็นบอทนะ เนียนๆเนียนๆโอเค เดี๋ยวกดแชทไปทีนึง โอเค แชทไป โอเค กดกดไม่ติดเมื่อกี้ โอเค มา เดี๋ยวผมจะแกล้งยืนเนียนๆเลย นั่นนั่นนั่นเขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้า มาเร็วมาเร็วมาเร็วเขามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออพี่คอมาอ๋อ
Hi.
มาเร็วมาเร็ว เนียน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 จงไม่รู้ว่าข้าคือบอท เจ้าจงไม่รู้ โอเคไม่รู้ โอ้แชทไปทีนึง อ๋อเขางงเขางง โอเคโอเคอย่านะอย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวไปก็ได้เว้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเราเนียน เรามันสายเนียน เดี๋ยวผมจะเนียนไปสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปิดเผยตัวนะ โอเค เฮ้ยเขาวิ่งมาฟาร์มของแล้ว เดี๋ยวไปดูหน่อยไปดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อย <laughs> รูดของตะเปิดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปมาเรายืนเนียนต่อ โอเค เดี๋ยวเขาคงจะรูดของอยู่มั้ง เฮ้ยได้ยินเสียงเดินแล้ว รูดเสร็จแล้วเหรอ เออเอาเอา เอาเดินติดประตูติดประตู โอ้เขาเข้าไปแล้วเขาเข้าไปแล้วเดี๋ยวลูกพี่ผมหายไปไหนวะโอเค เอ่อเดี๋ยวผมไปเปิดเผยตัวตนดีกว่ามามามาเดี๋ยวนะแกล้งเดินไปข้างหลังเขาแล้วก็แล้วก็กดกดเสียงพูดทีนึงแล้วก็กด กดโยกครัวอ่า มามามาไหนเฮ้ยรูดของพื้นเลยเพลินเลยพื้นเลยอะไรนะเพลินเลย ไงเพื่อนหวัดดีเรามาดีเอ้า หัวแตกโอ้โห ไอเราก็ ไอเราก็จะหาพันธมิตรเดินด้วยกัน มาหาพันธมิตรแต่ได้ลูกปืน โอ้ยบ้าเอ้ยเนี่ยมาดูรีเพย์ผมเนี่ยเขากำลังรูทของอยู่ไง นั่นน่ะก็แจ้งเตือนเดินนะแต่เขาคงไม่สงสัยไงเขานึกว่าบอทเดินไงเนี่ย เขาก็รูทของแล้วก็ผมก็เดินมา แล้วก็ว่าจุล <laughs> ตายห่านเลยทีเดียวแต่เขาก็น่าจะรับศึกหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรายิงแฝงกันเองอ่ะไอ้บอทจะยิงเราด้วยไงโอเคมา ไปรับชมเกมต่อไปกันเลยครับมันจะเป็นยังไงเนาะ จะหาได้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห มาต่อเกมที่สองโอ้โห ปืนนี้อีกแล้วผมไม่ค่อยชอบเลยมันเล่นยากไอ้ปืนบ้าเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยว่าเราจะหาคนจริงใจได้หรือเปล่านะครับ โอเคเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวขอเดินเดินไปเช็คดูหน่อยเอ้าบอทตาย โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว น่าจะไม่มีใครอยู่หรอกมั้งโอเคมา เอ่อเพื่อความเนียนเพื่อความเนียนเดี๋ยวผมขอปิดปิดหีบก่อนโอเค เอ่อ ฮึ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พันธมิตรคนที่สองของเรา เข้ามาแล้ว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  ไหนไหนขึ้นมายังมานั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยกระตุก มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นน่ะคนแน่นอนเนี่ยเดินมาแล้วย่องอย่างนี้เนี่ยหาของซะเพลินเลยนะเพื่อนแต่ผมจะไม่ยิงเขานะครับผมจะแกล้งว่าเป็นบอทเนี่ยเนี่ยเราเรากดพูดไป เออ ยังยังยังเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรุดของซะเพลินเลยนะเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมยังไม่เปิดเผยตัวนะโอเคเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็แกล้งกดพูดกดพูดเอ่อเอ่ออ๋ออ๋อแตะสัมผัส อ๋ออ๋อแตะไม่โดนเอ้ยเอ้ยโอเคโอ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สัมผัส ปึ๊บ เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนปัตตมิตรปัตตมิตรปัตตมิตรเพื่อนปัตตมิตรปัตตมิตรนะเอา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยยิง ยิงผมอีกแล้วโอ้โห จะมาหาพันธมิตรเดินคู่กันซะหน่อย โอ้ยบ้าเอ้ย ทำไมมันทำยากจังเลยวะเนี่ยมันจะไม่มีใครใจดีหน่อยเหรอที่จะเดินคู่กับเราอ่ะ ดูดินั่นน่ะ อ๋อนั่นไงเขารู้ไงว่าผมเป็นคนเพราะผมสะพายปืนสองกระบอก <laughs> นั่นน่ะแล้วผมก็นั่งนะน่ะเขายิงผม โอ้ยบ้าเอ้ย มันทำยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป โอเคมาไปต่อกันที่เกมที่สามเลยครับเราจะได้เจอคนใจดีบ้างหรือเปล่านะ โอ้รอบนี้บทบทว่ะบทมอมอซินเออโมซินมอซินอะไรเลยเฮ้ย โอเคมาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ โอเคมาเกิดไหนวะเนี่ยโอ้ยเกิดใกล้โรงแรมโอเคไปเดี๋ยววิ่งเข้าไปโรงแรมกันเลยมาไปมีคนอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะส่งเสียงไปทีนึง <laughs> ผมจะส่งเสียงไปทีนึง นี่นี่นี่เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนกันเฮ้ยเออ เขาอยู่ข้างบนกันนั่นน่ะเอ้ยเดี๋ยวเลเซอร์เลเซอร์เฮ้ยมีเลเซอร์ ไม่ไม่ข้าจะไม่เข้าโอ้ยชิบหายแล้วออกมาแล้ว เอาระเบิดแฟลชไป อย่าอย่ายิง ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หวังว่าคงไม่ตามมาหรอกโอเคส่งเสียงไปทีนึง เดี๋ยวผมจะกดส่งเสียงบอกเขาว่าอย่ายิงอย่ายิง กดส่งเสียงไปอย่ายิง ได้ยินไหมอย่ายิงอย่ายิง ได้ยินไหมอย่ายิงฮัลโหล เพื่อน เราพันธมิตรนะเพื่อนเราคนดีเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง Stop shooting now but now เดี๋ยวนี้ หยุดยิงเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเช็คหาเขาหน่อยละกันเขาอยู่ไหนเขาจะโผล่มาไหมเนี่ยเฮ้ย แล้วผมก็วิ่งอ้อมมาไงวิ่งอ้อมมาไงในเมื่อนายไม่เป็นพันธมิตรกับเราเรายิงนายก็ได้เพื่อนเอ้าค้างเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาโอ้โห ตายเลยไอ้บ้าเอ้ยค้างประจำเลยผมเข้ามาตรงนี้ทุกทีค้างทุกที <laughs> เรียบร้อย bye bye see you again tomorrow โอ้โหขนาดบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงเขาก็ยังจะยิงอีกอะไรของเขาวะเนี่ย แต่ว่าอะไรเกมนี้มันหาพันธมิตรยากยิงเล่นแฝงด้วยเนี่ย เฮ้ยเนี่ยผมก็ตั้งใจวิ่งอ้อมมาดูดิเขาก็เอาค้างกัน เนี่ยผมผมกระตุกอะผมไม่รู้เป็นอะไรไง เนี่ยดูแล้วก็ปุ๊บโผล่หน้ามาค้างแล้วก็ตายห่านกันไปเลยทีเดียว โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมพันธมิตรมันหายากอย่างนี้ มารอบที่สี่รอบนี้จะได้เจอคนจริงใจหรือเปล่านะ โอ้ยมาหาพันธมิตรแท้ๆ มารอบนี้ต้องหาได้สักสักคนเหรอวะคงจะมีคนใจดีหน่อยแหละโอเคเข้าเกมมาแล้วเอาเกิดที่เดิมโอเคโอเคเดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นเลยแล้วกันอ๋อเฮ้ยมี airdrop ว่ะ airdrop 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 ไหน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 ขอเปิดขอเปิดได้ไหมขอเปิดเอาเดี๋ยว ทำไม airdrop เป็นรูอ่ะ
What?
เอาเฮ้ย ชิบหาย airdrop เป็นรูเฮ้ย ไอ้บ้าทำไม airdrop เป็นรูอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุดโอ้นู่นนู่นนู่นมีคนเดินอยู่ข้างบนเพื่อนอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง เรามาดีเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงนะเพื่อนโอ้โหเดินกันเต็มเลยนะโอเคโอเครู้ได้แล้วรู้ได้แล้วไปแล้วเว้ยงั้นน่ะเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวเราวิ่งไปหาเพื่อนแป๊บนึงอย่ายิงนะอย่ายิงเราอย่ายิงเราเพื่อนเรามาดีเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็น reload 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 ก่อนเฮ้ยเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนเอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วโอ้กระตุกกระตุกโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมมันกระตุกอย่างนี้อะผมไม่เข้าใจเลยโอ้โหโดนคนประเทศมาเลเซียยิงยิงตุยโอ้โห บ้าเอ้ยจะมาหาพันธมิตรแต่มาโดนลูกปืนเขาอีกแล้ว โอ้ยพันธมิตรมันนะนั่นนะขนาดดู replay เขายังค้างเลยผมอะไรวะเนี่ยนั่นน่ะดูดิเขายิงโอ้โหลูดซะเพลินเลยนะเพื่อน โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะมาหาพันธมิตร แต่ได้ลูกปืน คลิปทดสอบสังคมคลิปนี้ สอนให้รู้ว่าถ้าคุณเล่นแฝงคุณอย่ามาหาพันธมิตรในเกม โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ